สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแปลกแล้วก็แหวกแนวอีกนะครับ ก็คือเรามาตามกระแส fever ของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการเปิดเงินรางวัลนะครับที่ในรอบ แปด ทีมครับที่ผ่านเข้าไปนะครับ ได้เงินรางวัลนะครับ อันดับที่หนึ่งอันดับถึงที่แปดนะครับได้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ล่าสุดนะครับสื่อดังในยุโรปนะครับ ได้เปิดเผยจำนวนเงินรางวัลที่จะได้รับในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะครับ สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ออกมาให้แฟนได้รู้กันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลที่มีเงินรางวัลมากที่สุดในโลกหลังจากที่ผุดรายการนี้ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนะครับรายการนี้ครับเพื่อเข้ามาแทนนะครับรายการเก่าอย่าง World Grand Prix นะครับของผู้หญิงและรายการ World League ของผู้ชายนะครับครับแล้วก็มาดูเงินรางวัลกันเลยนะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะครับ สองพันยี่สิบสอง ในรอบแรก ทีมที่ชนะนะครับจะได้เงินรางวัล เก้าพัน เหรียญสหรัฐนะครับ หรือประมาณ สามแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ส่วนทีมที่แพ้จะได้รับเงิน สี่พัน เหรียญสหรัฐนะครับ ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ขณะที่รางวัลแชมป์รายการนี้จะได้รับ หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หรือประมาณ สามสิบหก ล้านบาทนะครับ รองแชมป์ได้ ห้าแสน เหรียญสหรัฐนะครับ ก็ประมาณ สิบแปด ล้านบาทนะครับ อันดับสามจะได้เงินรางวัล สามแสน เหรียญสหรัฐนะครับ ประมาณ สิบ ล้านบาท และอันดับสี่จะได้เงินรางวัล หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐนะครับ ประมาณ ห้าจุดสี่ ล้านบาทนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ยังมีรางวัลในส่วนของตัวบุคคลครับ อย่างนักกีฬายอดเยี่ยมนะครับ เอ็ม วี พี นะครับ จะได้เงินรางวัล สามหมื่น เหรียญสหรัฐประมาณ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ และรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่งจะได้รับคนละ หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐนะครับ หรือประมาณ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายจะใช้ระบบแพ้คัดออกทันทีนะครับ โดยที่ทีมไทยเราก็จะเจอกับตุรกีนะครับ หรือตุรเคียนะครับ ในปัจจุบันนะครับ โดยจะแข่งขันกันในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ซึ่งสาวไทยในฐานะทีมอันดับ แปด จากรอบแรกนะครับ จะเจอกับตุรกีนะครับ เจ้าภาพจากการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ส่วนเงินรางวัลนะครับรายบุคคลของเราก็มีลุ้นอยู่นะครับ ก็คือน้องผู้นะครับ พรพันธ์นะครับ ก็มีคะแนนนำโด่งมาครับ ก็เป็นอาการเซตบอลยอดเยี่ยมนะครับ แต่ว่า ผมว่าเราไปเน้นที่ทีมดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราผ่านตุรกีได้เราก็ได้รับเงินรางวัลนะครับ เพิ่มทวีคูณเข้าไปอีกครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าไทยตก รอบนะครับ ที่เจอกับตุรกีนะครับ ก็จะทำให้น้องผู้เราอาจจะชวดนะครับ ได้รับเงินรางวัลนะครับ เพราะว่า เราตกรอบก่อนแล้วก็คะแนนที่เราจะสะสมนะครับ ก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ